ว้านี่พี่น้องไรเรื่องนะ อืม ครับครับไม่ผักแก้มพร้อม เดี๋ยวเรื่องในเรื่องพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สมาร์ท
ออก บุคม
เรากับบุคล
โอ้ย
อยู่ส่วนหนึ่ง
โอ้ยจะเห็ดนั่น
เอาไปขังมันเนาะ เอาไป
ครับแล้วนะ
หอมไหม
มันเด้อชู
ผักหน่อยโผดเนาะในนอก
นี่กินมัดมันครับ
พักเมือดเนี่ย
ใช้กบมันอันนั้นได้กบมันแน่ฮะกินผักคือทางนี้ได้ใบแสบขนาด
ผักบ่
โอ้ยผักคือช่าง
ผักกัดกอกกัดขาวโอ้ย
เฮ็ดง่ายกินแล้ว ไปเก็บในอื่นเอาจะใบมันมากิน ไปดอกมักหา ถ้าอย่าใต้ไปต้องกินน้ำเหล้า เราบอก
กินได้
เราบอกถ้าอย่าใต้ไปต้องกิน มันเห็นเรากินเพิ่นให้ตัวชายตัวเองก็ยังยำน้ำเราอีก
อย่างน้ำเราเนาะ
ไอ้งัวลายฉันฟรีเนาะตัว ขายขายไปนำทะโตทะโตนะสุ
ขาย
ว่าลายเขาหัวนี่เมียนเขามาท่ามางัวแค่ไหนงัวเขามัดแล้วมันอยู่ในหนาเขา <laughs> เจ้าจือมันเจ้าลายเอาวะลายเอาเมื่อเอาสิบอกท่า จะได้นะเจ้าจือเดี๋ยวเมื่อนะ
เจอแล้วงอขลาย
คนก็ผ่าน แต่เดือนหกฮอด เดือนห้าเดือนหกจะมาเอางัว อาจจะไปเจองัวเอง
มันบ่มีคนขี้ดื้อนะเขตบ้านเฮา
ก็ปล่อยเต็มอยู่เนาะ เขาไปเสียช่องหอมึงดูเขาจริงเนี่ย
เออ
นำบ่เรือ
ต้องห้องกับห้านนะ มันทันสมัยมันละ
หอมจอดสักที
แล้วก็กระปาดอัตคามันบ่
เขาจะขี่มันเขาปะแถวโค ไปเขาว่าจะมันใต้ ไม่ห่า
ท่านแบบห้อง ก็ยังอ้างเลยนะไม่เป็นไร กิน สองมือหมด
มัดบอกว่า
หมดแล้วโมจมหันหมดปีก็บ่แล้ว สิไปเฮ็ดฮะ
ง่ายเดียวเด้อเนาะ
เออ เบิ่มันม่วงนี่ม่วงเฮา เขาเห็นอยู่ตัวเอา ตัวเบิกคอตัวเอาปลากุ เขาจมว่าไอ้โป๊ะหลังม่วงเฮา
อ่ะ
ขุนึงว่ะแล้วไปกินตัวสิกินจักมือเอา
ไปแค่กระว่าอยู่หั่นบ่
ไปหาเฮาก็ว่าอยู่ฮะ
อ่ะเอาบ่หมดเอาบ่หมดปีนึง
บ่หมดดอก
บ่หมดได้ เอาไปจม หมดปี เอา
พี่นาหน่อยมันก็ว่าคือเก่าอีกโอ้ยมะม่วงคุณในหน้าไอ้โป๊ะเอาว่ะ
มันก็เสียอีกแล้ว
เสียอีกวันนึงเนี่ยฮะแท้จริงเจ้ามากนึงก็เป็นเขาไปไกล อันเก่าเขาแล้ว
นั่นแหละจังหวะไปเอา
อืมเอาไปก็จมอยู่บนปีเจ้าหันมากนึงก็ยังไม่ได้กินเลย
กินพาเบี้ย
จม
หัว
โอ้อิ่มคักแล้วบัดนี้
อิ่มเลย บ่ได้กินแต่ไปแย่หมดแล้วแล้วกินอาหาร หยิบกินอาหารแล้วก็มันจะอิ่มแล้วมานี่ก็จะคักแล้วนะ
ไปเสือไปน้ำโก ไปแล้วกูบอกให้ไปน้ำไหล
กินครับ
ม้อนันทาสกมวยนะฮะ โพดหาถือผาไปหามันเนาะ ไปแล้วทุย
แน่นเลย
อิ่มไหมวะ
กินตัวแรกกินแบบต้นเพนเนาะ
ทั้งไปได้สิไปไทย
คักคักจุกินต้นเพนอันนี้กินต้นคำแล้ว
ตั้ง
มีเงินกับบ้านเปล่า
มันจะอิ่มเลยเขากินยำแรงนะ ต้นเพนนึงมากินน้ำหนึ่งก็จะจีน้ำแดงได้
อืม แม่น
นี่นะฮะบ่อิ่มแบบนะฮะ อันนี้พอกินต้นแมลงได้นี่ฮะ เลี้ยวแล้วก็ไปจะอันนี้ไปจะกินมัดอีกได้
อืม
กินต้นเพนนี่เลี้ยวมันนี่บ่ได้ยั่งได้นี่ฮะ
แม่น แม่น
มาเพื่อจะจีป้าทำอีกกิน
คือเรากำลังโคตรพิ้วอีกว่า
เดี๋ยวไม่ได้ปิ้ง
อืม
ไม่รู้ ไปหาหมอนั่นก่อนมันฉันกระหล่อจะเบิ้ง
ฮะกูท่านได้อิ่มไปก่อนมึงเหรอ
ไปใช้อื่น
อามิม
ฮะ
อามิม
ตัดเอาหน่อยบ่
ไปซื้อมาแล้ว
ครับครับครับ
อืม หมดหัวแล้ว
ใช้ดูฮะ
ใช้อีกก็หัวบ้านบ่
มันจะมืดจะได้ใส่
เออเดี๋ยวมูอ่ะ
เอาครัวครัวเป็นนุ่
หามัน
เขากำหนดเขาไทยมืดอย่างเขามา
พวกแปะมากัดกินกับ
กินน้ำแกงเบียร์น้ำกิน เรายิ้มจักเสือกินกินสีไปนี่หอดไปให้ทำนี้เนาะ ไปก่อนเลย
อืม
อืดเลยนะ กินป้าดูอืด
ถึงไหนนะ
เห็นบ่จ้ะ
กินมา
มันไม่รู้อย่างฮะ
ลองปองกับมึนเลย
เดี๋ยวชอบความ
เอาลองเพลงแล้วมัน
กวดเติบนะ
เขายังกินอยู่ได้ในเหือน
เดือนนี้
จะเรียนเห็นมันฮะ
บ่เห็น
เออ
ไอ้ก็
อย่าเอามิมยังเอาไม้มามือ
เอาเมมคุณยังเอาเพื่องอยู่ ตัดเอาโลดแล้ว
หมูเขาได้กินแล้วมันไปแหละ
บ่ต่อดอกเนาะ
ตัดเอาโลดมันล่มๆนี่เป็นก่อนนี่ โอ้ย
หมอ
โอ้ยจะไปจูดนะมันดับนะคอยขึ้นไปเขาตัดเอาโลดได้ บริวารชนนะมันคือเพิงเออแม่นี่ไก่บ่ได้อันฮะยัดโลดอันฮะ เพิงละแม่นอันนี้คอยอูดเอาได้อันนี้มิม ตัดเอาโลด ล่มๆให้เป็นก่อน
แม่นเนาะ
มันบ่ได้บินจังดี พยานนี่พยานยันมิมต่อแบบเดียวก็หมูแดงไผ่นี่มาตอดฮะ
อืม
ก็ง่ายเชีย เพิ่มหมูแดงไผ่อีกเจ็บช้ำเจ็บกว่าอีก
แม่
มีแม่มันเหรอ มีมีแม่เพิ่งแล้วตัวหนึ่งนั่นน่ะ
บ่มีนะ
มี
บ่มี หน่อยนักบ่มีหรอก
ให้แม่เพิ่งมาตัวนึง ห่าง
โกนบ่
ยังมันต้องมีลูกพี่มันเลยแหละ
เครื่องเอาหนึ่งก็ได้ อันตรายเออทำนั่นแหละ
กินเอง
เดี๋ยวไปกับไผ่ไว้
ว่าถ้าจับ ก็ไปอยู่กับยาสูบแล้วใช้ยาสูบ
กระตารถบ่
ยาสูบเด้
บ่เห็น
ว่า
เจ้าไปแลนเมาก็ไผ่บ่
เอาสูบบ่ในกระดาษรถ เอาเป็นนั่นแหละ
เอาเอาชักก่อนวะ ป้าโทษทำนะ บ่พ่อบ่นะ <laughs> ญาตินี่จะบ่เว้านี่
ถ้าเราหัวว่านพวก
เฮ็ดตูบก็อยู่
เฮ็ดตูบสิดูป้า
ดูป้า เฮ็ดตูบอยู่ดูป้าได้
ก็เอาไปขายเนี่ย
กอันนะดิแทง
มืออื่นใช่ป่ะ แล้วว่าเออบอกว่ามืออื่นนี่
เฮ็ดแล้วก็ไม่ชอบเฉลยเอาไปตั้งให้ค้างให้
เดี๋ยวจะมาจอบ ก็ได้มามาฉี่ป่านะ
ดู
ว่ามาลิ้นนั่นเด้อ
อันนี้ก็ต้อง
พยายามมาลิ้นนะ ป้าเอามาแล้ว เย็นมันตุ๊ด
ไปให้ มันอยู่นะ
เกาที่เราไปลิ้นน้ำค่ะ
อันนี้เนาะ คักแต่ว่าอิ่มเลย มาชิบกินแล้วได้ใจ เอาไว้เห็ดแก้วเลย กันเห็ดและกันบกินมันบ่ได้เนาะเห็นแหละ ฉันคือกัน
เฮ็ดแล้วจะกินเหรอ
หมดแล้วนะไม่ได้กินดอก
โอ้ยที่ได้มิ่มเด้ที่ได้หนามมันได้มันชุก เฮ็ดบ่เฮ็ด มิ่มได้ปะทอไปทั้ง
เห็นไหมเห็นไหม
แม่นเจ้าหัวหนามมันชุกมันบ่คัก
ถ่ายอยู่วะ มาถ่ายอยู่
ถ่ายแล้ว
เอาหน่อย
มันหมดอะไร
เฮ้ยไม่หมดเลย
ถือไปน้ำโล
กินผมไม่ขอเก็บเงิน เฮ้ยไม่อยากผมอ่ะ
มันเย็นมันเช้าเย็นแหละ
นะของลาวนี่ว่าของเราเรากินหมด
โอ้โห บ้ามันเช้าเย็นแหละบ่เย็น คม มีบ่ตัวเย็นนะ
น้องไหม
ฮะ
เฮ้ยบ่เบี้ยอันเย็นเสียเย็นบ่วะ
มีบ่ตัวเย็น
แต่เอามาเอาบัตรประตูไหม
เอามาแต่เฮิง
เอามาสุดเดียวกันมันก็บ่เย็นคือกันแหละ
เอามาแต่เฮิงนั่นน่ะ ผมไม่ได้นี่เอามาแต่แต่ช่องโมงสามโมง จนหกโมงแล้วนี่
นี่เย็นกว่า
หกโมงเจ็ดโมงแล้วนั่น
มาจะบ่เนี่ยโปะ
บ่มาเขาจะไปเท่าของ
มันเมื่อบ่
จะมาไฟฮอนคืนนี่โอ้ยอบมึงได้วะ
อะไร
อยู่ในซ้าย
เริ่มมาเลยเห็นบ้างจะก็นอนหลีอยู่แถวนั้นก็ไปจัก
บ้า
มาหน่อย มาตัวหนึ่งมาเตี่ยตัวหนึ่ง หน่อย ลืมมาเลยเห็นบ้างเขาบอกคือมา มาตอนนั้นไม่ทางเมื่อมาเตี่ย
อืมลืมมาเว้ย แล้วก็รีบไปนอนหากันดิ บ่ได้ได้
บอกแม่กินแล้วแล้วมาเด้อมาเด้อ
สิบสามนาที
ป้าจะครึ่งหนึง